สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 25 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 มาอัปเดตการก่อสร้างอุโบสถสมปรารถนาวัดสว่างมงคล บ้านโนนสะแบง ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามกันนะครับ บริเวณนี้คือพื้นที่ที่ได้ทำการซื้อขยายที่ดินออกไปนะครับ เพื่อทำการก่อสร้างอุโบสถนะครับในบริเวณนี้ แล้วก็ในวันนี้นะครับช่างกำลังขึ้นโครงเป็นโครงเหล็กนะครับ ขึ้นฐานขึ้นคานบริเวณด้านหน้าอุโบสถนะครับ เมื่อสักครู่นี้จะเป็นบริเวณบันได แล้วก็ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ ด้านหน้าอุโบสถตรงนี้จะเป็นที่รองรับนะครับ รองรับคาน ด้านหน้าเป็นบันไดอุโบสถจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตอนนี้กำลังลงโครงสร้างฐาน แล้วก็ที่ทุกท่านเห็นบล็อกนะครับที่ก่อขึ้นนี้ก็จะเป็นบล็อกที่สำหรับเทคานบริเวณฐานนะครับ เดี๋ยวให้ดูอันนี้คือแกะบล็อกคานเรียบร้อยแล้วนะครับนี่บริเวณคานอันนี้คือคานฐานอุโบสถที่จะรองรับน้ำหนักของพื้นฐานอุโบสถนะครับ บริเวณนี้นี่นะครับ เป็นคานฐานอุโบสถ แล้วก็ส่วนที่กำลังประกอบอยู่ในขณะนี้นะครับ จะเป็นเสาฐานอุโบสถนะครับ ขึ้นมาเกือบ2 เมตรนะครับ2 เมตรนิดๆเลยนะครับ อันนี้คือจะเป็นบริเวณฐานนะครับ ฐานหรือว่าเอวขันเนี่ยจะสูงขึ้นมาเลยบล็อกไปอีกประมาณ 50 เซนติเมตรนะครับนี่อันนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้านะครับ เป็นบันไดนะครับ บันไดตอนนี้ขึ้นโครงเหล็กนะครับ เพื่อเทคานรองรับน้ำหนักนะครับเนี่ยครับ ทีมช่างก็ทำงานกันไวมากๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูบริเวณคานด้านในที่ทำการแกะบล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บริเวณนี้นะครับ เป็นคานฐานอุโบสถ แล้วก็เริ่มขึ้นโครงเหล็กบันไดนะครับ แล้วก็บล็อกที่ทุกท่านเห็นเนี่ยเดี๋ยวให้ดูว่าฐานอุโบสถจะสูงประมาณไหนนะครับ เห็นตรงผ้าแดงไหมครับ ก็เหนือบล็อกขึ้นมาอีกนะครับ ตรงนั้นตรงผ้าแดงนั่นคือจุดบริเวณที่เราจะเท เสาฐานอุโบสถเนี่ยเดี๋ยวให้ดูด้านข้างเนี่ยนะครับผม นี่คือความสูงของฐานอุโบสถนะครับ จะสูงประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือภาพรวมวันนี้มาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกัน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอเจริญพร